พี่เอกมอม้าเออ
เฮ้ยใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เราติดตามข่าว
ไม่มีใครเลยติดตามข่าว
เราติดตามข่าว
หน้าลอยมาเลยจ้ะ
ลีมินโฮเป็นยังไง
เออครับ
อ่าอ่า
เจอกับลีมินโฮ
โอ้โหพี่ลีมินโฮหล่อมากครับผมเองก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งโอ้โหหลายเรื่องมากครับแล้วก็ดีใจวันนี้ได้มีโอกาสได้เจอเขาตัวจริงๆ
เป็นแฟนเขาเรื่องไหนมาที่สุดเคยดู
โอ้โห
คิดทันไหม เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์
เอฟ โฟร์ ผมก็ดูครับแล้วก็โอ้โหติดตามมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับเพราะว่าใช่ลีมินโฮเขาดังหลายเรื่องมาก
City Hunter ความหล่อของเขานี่สุด
สุดๆครับ
เราเราคิดว่าเราได้ไหม
เราสู้ไหมคะ
เออเทียบได้ไหม
ผมยอมสโลลาบโอ้ย นอนเลยฮะ
แต่เราบอกว่าเราหล่อสุดในซอยบ้านเราเราสู้ไม่ได้
มันแค่แถวนั้นนะครับแค่แถวซอยอมร
อ๋อแสดงว่าออกหน้าปากซอยแล้วเราก็คือ ทั่วไป
ทั่วไป
วันนี้ต้องยกให้พี่เขาเนาะ
ใช่ครับ ดีใจครับดีใจมากๆได้เจอเขา
อ่ะเรื่องการดูแลตัวเองเราเป็นยังไง
การดูแลตัวเองเหรอครับก็ช่วงนี้ก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะเราทำงานตรงนี้ก็บางทีนอนไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็เอ่อดื่มน้ำเยอะ
แต่หลายคนก็มองว่าโอ้เป็นคนตรงอายุคนหนึ่งเพราะตั้งแต่วันรักแห่งสยามจนถึงวันนี้หน้าเราก็
ๆครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนสตาร์ฟเอาไว้เลย
ไม่เปลี่ยน
โอ้สาธุครับดีใจครับก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าเอ่อชื่นชมครับแต่โอ้ก็พยายามดูแลครับเพราะว่าเราทุกคนก็มีการแบบว่าถดถอยอยู่แล้วครับยิ่งยิ่งแบบเวลามันผ่านไปมันก็ต้องมีบ้างครับก็ต้องมีแบบผลิตภัณฑ์หรือว่ามีวงเขาเรียกว่าการดูแลให้ครบวงจร
โอ้คิดว่าสิ่งไหนที่มันต้องดูแลเป็นพิเศษสำหรับเรา
สำหรับโอโอเน้นก็คือเรื่องผิวหน้าครับเพราะว่าเราโดนแดดโดนรังสี ยู วี ทุกวันอะไรเงี้ยครับผมก็จะเน้นเรื่องของการแบบเอ่อทาครีมกันแดดล้างหน้าให้สะอาด
ต้องเป็นพิเศษไหมเพราะเราค่อนข้างสมบุกสมบันกับการใช้ชีวิต
สมบุกมากครับแล้วเราก็ตากแดดบ่อยด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
เชิญชวนว่ามีถึงงานมีถึงวันไหน
พิเศษ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับอยากให้เอ่อใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมมา Merz Aesthetic นะครับ Expo นะครับที่ลานปาร์คพารากอนก็จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เจ็ดเลยครับ
อ่าโอ้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ดาราอักษรย่อมอ
มาเรื่อง
ครับ
โอ้ตรงนี้อะไรยังไงบ้าง
อ๋อครับก็มีโอกาสได้เห็นข่าวแล้วครับที่เขาบอกว่าเอ่อเอ่อตัวอักษรอักษรย่อมอม้าก็คือ
เออ
ผมเองเนี่ยแหละครับเพราะว่าเอ่อผมมีมีโอกาสได้ได้คุยแล้วก็เอ่อได้ติดต่อกับทางตำรวจแล้วครับ
อ่า
จริงๆเรื่องราวของของเรามันเป็นยังไงเราโดนของสวมทะเบียนหรืออะไร
เรื่องราวของโอ้จริงๆเราก็คือเริ่มจากที่ผมไปซื้อรถนี่แหละครับจากคนไว้เนื้อเชื่อใจกันรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อผมก็ไม่มีโอกาสได้ได้ของก็เขาก็คืนเงินผมมาอะไรเงี้ยครับก็เอ่อแต่ว่าทะเบียนเนี่ยมันมันมีมันมันได้เป็นชื่อผมไปแล้วก็เลยคือก็เลยมัน มันก็เลยมี ตำรวจทางตำรวจติดต่อมาว่ารถคันนี้มีปัญหานะอะไรเงี้ยครับก็อยากให้โอเข้าไปให้ปากคำแล้วก็พูดถึงว่า เอ่อคันนี้มายังไงอะไรเงี้ยครับ
แต่เราไม่ได้รถ
คือเราถือ
เราไม่ได้รถเพราะว่าเรา
อ๋อได้แต่ทะเบียน
ใช่ครับทะเบียนเป็นชื่อเราแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้รถแต่เราก็เราก็คุยกับทางรุ่นพี่เขาก็รับผิดชอบเราครับแล้วก็เออ ใช่ครับตอนนี้ทางตำรวจก็อยากให้โอเข้าไปให้ปากคำเพื่อข้อมูลครับเพราะว่าเราคุยกับทางตำรวจเขาก็บอกว่าเรา เป็น เข้าข่ายในผู้เสียหายก็อยากจะให้มาแบบว่าเอ่อให้ปากคำให้เรียบร้อย
อ๋อแสดงว่าเป็น
ตกใจไหมคะตอนตอนที่ตำรวจเรียกมา
ผมก็งงครับก็ตกใจครับแต่ว่าก็คุยกับทางพี่ตำรวจที่เขาดูแลคดีนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าฟังจากที่โอเล่ามาคือโอเป็นผู้เสียหายนะแล้วก็อยากจะเอ่อให้โอมาให้ปากคำเพื่อช่วยในรูปคดีหน่อย
โอ้แสดงว่า
แสดงว่าโอ้ก็โดนหลอกมาอีกหนึ่งที
โอก็โดนหลอกเขาก็โดนหลอกมาด้วยครับ
เอาเอาเอาพี่ก็โดนหลอก
รุ่นพี่ก็โดนหลอกมาด้วย
แสดงว่าตอนซื้อคือทำสัญญาเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์แล้วแต่ว่าไม่ได้ของไม่ได้รถ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ชื่อเราไปอยู่เป็นรถไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
แล้วอย่างเอ่อหลังจากนี้คือขั้นตอนคือจะยังไงคะดำเนินการ
แล้ว กระบวนการต่อไป
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับทางพี่คุณตำรวจที่เขาดูแลครับเขาก็อยากให้โอเข้าไปให้ปากคำเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์กับคดีครับ
ไม่ได้กังวลใจอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าเราเราก็เป็น คนปกติอยากไปซื้อรถนี่แหละครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ่อต้นขั้วเขาเขาไปทำอะไรมาเราไม่รู้ครับเพราะว่าเราก็เห็นรถมันมีทะเบียนมีอะไรถูกต้องเราก็เราก็ซื้ออะไรเงี้ยครับ
อันโอ้ได้คุยกับรุ่นพี่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นะวันนี้ขึ้น
เขาก็บอกว่ามันมันมีการแบบว่าต้นขั้วครับคนที่ขายมาที่หลอกลวงเขามาเขาอาจจะไปปรับเปลี่ยนข้อมูลอะไรเนี้ยผมไม่ทราบครับแต่ว่าอย่างตัวโอเองโอก็โอก็แสดงความบริสุทธิ์กับทางตำรวจครับว่าเราเราเราซื้อแบบนี้นะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
คือมันหลายทอดกว่าจะมาถึงเรา
ใช่ครับโอก็ประมาณคนที่สองครับที่ซื้อ
โอ้โอ้ขอถามว่าเราได้ได้เงิน
อันนี้
ได้เงินคืนแล้วครับ
นานนานหรือยังเป็นเกียร์
ก็คือเราไม่ได้มีสูญเสียอะไรเสียหายอะไรใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายครับแต่ว่าในรูปคดีเราเป็นเรามีชื่อเป็นผู้เสียหาย
จริงๆก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มั้งไหมเพราะเราก็น่าจะแบบมีประสบการณ์
ไม่เคยครับไม่เคยครับเพราะว่าเราก็เล่นมานานแล้วก็ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ
อ่ะงั้นพี่ถามเวลาโอ้โอ้ซื้อรถมือสองโอ้ต้องดูยังไงบ้างตอนที่เราซื้อเพราะเราก็มีหลายคัน
โอ้ตอนก่อนซื้อเราก็เช็คให้ละเอียดนะครับทั้งเรื่องของทะเบียนแล้วก็ไปโอนที่ขนส่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เรียก
ซึ่งเราเช็คเป็นประจำอยู่แล้ว
เช็คประจำครับ
แต่แค่เคสนี้มันอาจจะ
หลุดไป
เคสนี้มันมันเรามันเกิดปัญหาอยู่แล้วอะครับแต่ว่าตัวโอเองโอก็ได้รับค่าเสียหายคืนมาแล้วโอก็เลยไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อันนี้เหตุการณ์นี้มันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณสองเดือนเองครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเริ่มจากเต็นท์รถก่อน
ใช่ครับ
เริ่มจากเต็นท์รถก่อนใช่ไหมแล้ว
อันนี้โอไม่ทราบ
ขออนุญาตถามว่ามูลค่ามันเยอะไหม
ล้านกว่าบาทครับ
อย่างนี้มันเข็ดเลยไหมโอ้เวลาแบบจะซื้อรถจะอะไรก่อนอะไรเงี้ย
ก็ก็ทำให้เรา ระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเราก็เราไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงบางทีเราเห็นเอกสารมันถูกต้องแล้วเขาอาจจะแบบว่าไปมั่วอะไรมาเราไม่รู้
อย่างนี้มันต้องเช็คคันทุกคันที่เรามีอยู่เลยไหม
ก็เช็คครับปกติคันอื่นก็เช็คแต่มันที่มีปัญหานี่คือคันนี้คันเดียว
ก็คือหลังจากนี้ไปก็คือจะเข้าไปให้ความร่วมมือตามปกติ
ใช่ครับ
แต่วันนี้คือยังไม่ได้ให้ใช่ไหมหรือไปแล้ว
คือได้คุยกับทางพี่ตำรวจแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสคิวว่างเข้าไปให้ปากคำน่าจะวันสองวันนี้แหละครับ
เบื้องต้น
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาอ่ะ
ใช่แต่คุยกับพี่ที่เขาดูแลอยู่แล้วอะครับได้ได้คุยประสานกันแล้วเขาก็ถามว่าเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
คนรอบข้างตกใจป่ะพอบอกว่ามีข่าวว่าเกี่ยวกับแก๊ง
เพราะพาดพาดหัวค่อนข้างน่าตกใจ
เขาก็ตกใจแต่ผมก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่าเราเราก็แค่ไปซื้อรถแหละครับแล้วเราก็โดนโดนเขาหลอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาพาดหัวดารามอมีเอี่ยว
ผมคงไม่มีโอกาสไปทำอะไรอย่างนั้นหรอกครับ
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาอันนี้ถือว่าเป็นข่าวแบบ
น่าตกใจ
ขึ้นลงขึ้นศาลที่น่าตกใจสุดไหม
เคยขึ้นมาแล้วครับศาลเคยขึ้นอยู่แต่ว่าแต่ก็ไม่อยากไปบ่อย
อ๋อ อ่า จันจีเสียใจเลยไม่ได้เข็น
ครับ
ให้จันจีไปเข็นคันอื่นแทน
จะจีเหรอครับโอ้ต้องต้องเข็นอีกเยอะครับผม
เพราะเธอมีหลายคันไงให้นำไปเข็นคันอื่น
เขามีหลายคัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ พี่เวนเสิร์ตนี่หน่อยค่ะ
อ่ะภาพนิ่งหน่อยนะคะ โอ้ขอภาพนิ่งจ้า แป๊บนึงนะสายตานะโหหล่อมากจ้า
โอ้กล้องนี้นะคะ